หัวที่ทรงตรัสให้สติพระสงฆ์นิกรมาต่างกรรมต่างวาระกันว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่โดยชอบบ้านเมืองก็จะสงบเรียบร้อยมีความสงบร่มเย็น
ครับ ครับ
ฉะนั้นการที่ประชาชนลุกขึ้นมาทำหน้าที่ก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ
ครับ
การที่เราส่งเรื่องไปที่ศาลพอเห็นความไม่ถูกต้องในบ้านเมืองก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบแล้วการที่ศาลรับเรื่องแล้วพิจารณาอย่างในคันลองของนิติธรรมนิติรัฐก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ
ซึ่งซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินการในกรอบของระบอบประชาธิปไตยไม่ได้เล่นนอกกรอบ
ไม่นอกกรอบไม่นอกกรอบ
ไม่ได้เล่นนอกกติกาตามที่มีนักการเมืองจำนวนหนึ่งมากล่าวหา
ไม่ใช่
ครับ
เราก็พาพ่อแม่พี่น้องประชาชนเคลื่อนไหวขณะที่เคลื่อนไหวก็ถือว่าเข้าไปในจิตสำนึกเข้าไปในประสบการณ์
ครับ ครับ
นี่แหละคือการทำหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตยฐานะเจ้าของอำนาจธิปไตยฐานะเป็นพลเมืองของประเทศไทยฐานะเป็นพระสงฆ์นิกรที่จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ครับ
ก็เป็นการสร้างประชาธิปไตยที่เป็นจริงไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขียนไว้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ทำเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่ารัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนให้ ประชากรวัยทำงานมีงานทำแล้วรัฐก็เบี้ยวเราต้องการสะท้อนว่าประชาชนทำเต็มที่แต่ไอ้นักการเมืองนี่มันเบี้ยว ฉะนั้นการทำลายประชาธิปไตยการเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองก็สมดังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญชี้ไว้ตั้งแต่กรณียุบพรรคไทยรักไทยไง
ครับเป็นปฏิปักษ์
ว่าการใช้วิธีการนี้การเมืองการนี้เป็นปรปักษ์ต่อการปกครองเป็นภัยต่อความมั่นคงซึ่งประชาชนจะไม่ทำ
ครับแต่นักการเมืองวันนี้ก็ยังลอยหน้าลอยตาทำอยู่
ใช่ใช่
นี้ในในสื่อมวลชนส่วนใหญ่จะใช้คำว่า ผู้มีอำนาจที่ชื่นชอบพฤติกรรมประชาธิปไตยในคราบเผด็จการนี่ภาษาสื่อมวลชน แต่นี่ภาษาท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ใช้คำว่าประชาธิปไตยสามานเนี่ยมันมีมันมีความเหลื่อมความต่างกันยังไงครับเพราะก่อนหน้านี้เจอคำว่าทุนสามาน แต่วันนี้กลายเป็นประชาธิปไตยสามานแต่สื่อมวลชนทั่วไปยังใช้คำว่าประชาธิปไตยในคราบเผด็จการครับ
มันจะไม่เป็นประชาธิปไตยสามานได้ไงในเมื่อ เอาตั้งแต่ที่มาของผู้ที่เข้าสู่ตำแหน่ง
ครับ
ทางการเมืองเข้าสู่อำนาจบริหารหรือนิติบัญญัติมันก็โกงแล้วแล้วก็อ้างเรื่องการเลือกตั้งเป็นความชอบธรรมไอ้เลือกตั้งที่โกงซื้อเสียงผิดรัฐธรรมนูญทั้งนั้นน่ะ
ครับ
เมื่อทำผิดรัฐธรรมนูญแล้วยังไม่สำนึกและทำเลวลงไปเรื่อยๆซื้อประชาชนก็ซื้อจ่ายแพงมากขึ้นซื้อกรรมการโกงก็จ่ายมากขึ้นโกงกันทั้งขบวนการแล้วก็รู้อยู่ด้วยว่าประชาชนไปใช้สิทธิเนี่ยในการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็หย่อนบัตรผีใส่แล้วก็จ่ายหน่วยเลือกตั้งทั้งหน่วยอย่างเงี้ยไม่สามารถได้ไง
ครับ
แล้วยังโกหกประชาชนด้วยว่าข้ามาจากการเลือกตั้งข้าต้องอยู่สี่ปีอะไรไม่สามารถได้ไง
ครับ
ทำผิดช่อฉนโกหกพกลมแล้วยังมาหลอกลวงประชาชนอีก
ครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยในทาง
แล้วก็ไม่พอนะเข้าสู่อำนาจถ้าทำดียังยังพอให้อภัยได้เอามาโกงกิน
ครับ ครับ
เอามาย้ายข้าราชการดีๆออกเอาข้าราชการเร็วๆที่รับใช้ตัวเองเอามาสวมแทน
ครับ
แล้วคุณว่าแล้วบ้านเมืองก็ปั่นป่วนวิกฤตซ้อนวิกฤตจนหาความสงบเรียบร้อยไม่ได้ขณะเดียวกันพรรคการเมืองก็ยุประชาชนแบ่งสียกพวกตีกันยกพวกฆ่ากันคุณว่าไม่สามารถได้ไง
ครับซึ่งมันหนักกว่าเผด็จการ
ไอ้เผด็จการจะแปลยังไงเออถูก
เผด็จการแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นการใช้เงินกับการเมืองที่ภาษาอังกฤษก็ใช้ money of politics ที่เป็นหลักการทั่วไปว่า เงินกับการเมือง ใช้ร่วมกันในเชิงการเลือกตั้งไม่ได้เพราะมันจะเป็นการติดสินบนประชาชน
ก็มันเริ่มจากไอ้ทุนสามานก่อนเพราะเป็นทุนที่มาเล่นการเมืองโดยการโกงกินมา
ครับ
โกงกินมาพัน จ่ายให้ประชาชนสามร้อยเก็บไว้เจ็ดร้อยเงี้ย
ครับ
ก็เป็นการ อ้างการเมืองซึ่งเป็นเรื่องเสียสละมาเป็นเรื่องธุรกิจเพื่อแสวงหากำไรแล้วเอากำไรมากๆด้วยที่ผมยืนยันนี้เพราะว่าผมเข้าสู่อำนาจฐานะรัฐมนตรีผมรู้อัตราการเซ็นรัฐมนตรีเท่าไหร่ตามน้ำเท่าไหร่ ห้องใครห้องมันห้องห้องข้าราชการก็ดึงเองห้องรัฐมนตรีก็ดึงเอง
ครับ
อ่าถ้าทวนน้ำก็เท่าไหร่ มันรู้มาหมดแล้วในชีวิตผมฉะนั้นวันนี้จึงจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ฐานะมีประสบการณ์มาไง
แต่วันนี้มันเลวร้ายถึงขนาดที่จะยอมเอาแผ่นดินไปขายเพื่อ หาเงินเข้าในกลุ่ม
ไอ้นี่สามัญสุดๆสามัญถึงขนาดจะแบ่งแยกราชอาณาจักรไทย
ครับ
ทั้งทั้งที่ก่อนรับตำแหน่งก็ไปสาบานตนต่อหน้าพระพักตร์
ครับ
ก็แสดงว่าไอ้ที่ไปสาบานตนต่อหน้าพระพักตร์ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ
ครับแค่เป็นพิธีกรรมหลอกๆครับ
ทั้งทั้งที่ การสาบานตนต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะต้องอยู่ในจิตใจตลอดเวลาว่า เรื่องต่างๆนานาที่คุณตัดสินใจลงนามไปเนี่ยคุณตัดสินใจบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประชาชน ผลประโยชน์ของส่วนรวมหรือคุณจะโกงกิน เพื่อให้คุณยังคิดไงเวลาจะเซ็นเซ็นเมื่อไหร่เห็นหน้าพระพักตร์
ว่านี่คือราชอาณาจักรไทย
เพราะว่าพระองค์ท่านเมื่อเสด็จมา
ครับ
รับการถวายสัตย์ปฏิญาณคือพระองค์ท่านทรงให้เกียรติ คณะรัฐบาลที่เข้าเฝ้า นายกนำกล่าวรัฐมนตรีทุกคน ก็คือแสดงการปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์ซึ่งเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วตรงนี้เมื่อศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อคุณจะใช้อำนาจแต่ละครั้งคุณต้องนึกถึงสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นสติเตือนใจว่า เมื่อคุณจะคิดลงต่ำจะหาผลประโยชน์ส่วนตน ต้องนึกถึงพระองค์ท่านนึกถึงประชาชน มันไม่มี
ครับ
เมื่อไม่มีมันก็เลยเละอย่างนี้เอาละก่อนจะไปไกลตรงนั้นในหลักการผมว่าวันนี้ที่เราไปศาลอาญานี่นะฮะ ที่เราตัดสินใจฟ้องเนี่ย ข้อมูลจริงๆที่ได้มาเนี่ยคนที่รู้ข้อมูลที่อึดอัดที่สุด แล้วก็แบกความอึดอัดไว้ในฐานะนักวิชาการคืออาจารย์หม่อมหลวงวันวิภา
ซึ่งเป็นศูนย์ศึกษาเรื่องนี้มาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่ปลายทางจนไปเห็นต้นทางที่มันมีการฉ้อฉลครับ
ใช่ ใช่ วันหนึ่งอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาก็ระบายความรู้สึกแล้วก็เล่าข้อมูลให้ผมฟัง แล้วอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาก็บอกว่าผมจะเอาไง
และในการเล่าแต่ละครั้งก็มีครับ
ผม ผมก็เลยบอกว่า ฟ้อง เป็นคดีอาญาเลยนะ เมื่อคิดอย่างนี้ก็ปรึกษาทนาย
ครับ
ให้ไปค้นกฎหมายมาละ ว่า สิ่งที่ผมคิดเนี่ย กฎหมายรองรับไหม
ครับ
ทนาย หายใช้เวลาสักพักก็บอกว่าได้ ได้เพราะ เพราะ
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศเอาข้อมูลที่เราจะอธิบายต่อไปว่าเป็นข้อมูลยังไงรายละเอียดเป็นยังไงนี่ ไปลง
เผยแพร่ครับ
ในเว็บ
ครับ
ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์
ครับ
ประเภทหนึ่ง มันก็ผิดตามกฎหมาย ที่ ปฏิบัติความผิดเกี่ยวคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง แล้วก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด และมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ไอ้สามมาตราไม่ต้องไปรู้เอาแค่หนึ่งห้าเจ็ดคือการประพฤติมิชอบของข้าราชการ
ครับ ครับ
ตอนนี้เวลาออกแบบการฟ้องเนี่ยตอนแรกทนายเสนอว่าฟ้องเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นนิติบุคคล
ครับ
ผมก็บอก ไอ้นิติบุคคลมันดำเนินการโดยคนน่ะถ้าฟ้องนิติบุคคลก็ต้องฟ้องตัวบุคคลเป็นรายบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อ
จะเพราะเหตุว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศได้มาออกรายการที่ช่องเก้า สามคนแล้วก็เป็นการพูดโดยชัดเจนด้วยไหมครับว่าเมื่อคนที่ออกมาแสดงออกมาให้ข้อมูลกับประชาชนเนี่ยปรากฏตัวตนต่อประชาชนแล้วไม่ฟ้องไม่ได้
ไอ้นั่นเรามองว่าเป็นท่าทีสุดท้ายก่อนสิ้นปีของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ
ที่อาศัยช่องเก้าอสมทวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก่อนสิ้นปีเนี่ย
ครับ ครับ
ยืนยันจุดยืนของการต่อสู้คดี
ครับ
แล้วก็ท่าทีคืนนั้นก็คล้ายๆก็ว่าใช้ภาษาทางการทูตให้ประชาชนเตรียมใจล่วงหน้า
ก็คือเตรียมตัวแพ้ครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด ผมรู้เรื่องนี้จากอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาผมก็ให้ช่อง สิบสาม หา คลิปรายการนี้เพื่อมาเป็นหลักฐาน
ครับ
แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ผมก็ออกกับอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาเพื่อยืนยันภาคประชาชนคิดอย่างไรหลังจากรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศยืนยันท่าทีสุดท้ายก่อนสิ้นปีวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด เราก็ยืนยันท่าทีฐานะประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่เกาะติดเรื่องนี้มาตลอด
ครับ
นะรับช่วงมาจากเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ แล้วก็มาเป็นแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเนี่ยเราก็ยืนยันท่าที
ครับ ครับ
หลังจากนั้นรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็คือนายสุรพงศ์ก็มาบอกว่ามีแต่เจ้าก็เจ๊ง
ครับ
มันก็เลยเป็นกระแสสังคมขึ้นมา
ตอบรับกันระหว่างข้าราชการประจำกับนักการเมืองที่ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันครับ
ถูกไหม ครับ แต่วันนี้ที่เราฟ้องเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่เอามาพูดกันวันที่ยี่สิบเจ็ด เราฟ้องวันนี้นี่นะครับ เป็นเรื่องความผิดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คือเมื่อปีที่แล้วครับ
มีพิธีแล้วเพราะว่าในการออกเผยแพร่ข้อมูลมันกระทำกันในวันนี้
ครับ คือเริ่มต้นในวันแรกเก้ากุมภาพันธ์เท่าที่หลักฐานเราตรวจพบ
นะเป็นต้นไปเป็นต้นไป นะครับ โดยคนที่เราฟ้องวันนี้เป็นจำเลยมีหกท่าน
ครับ
ส่วนโจทก์เนี่ยมีสามก็คือผมโจทก์ที่หนึ่ง อาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาโจทก์ที่สองนายสมบูรณ์ทองบุราทองบุราณโจทก์ที่สาม ที่สามคนเพราะว่าวันนี้ในการ เคลื่อนไหวครั้งนี้เราวางตัวแทนแนวร่วมมีสามคน
ครับ
ไม่ใช่เป็นแกนนำนะเป็นเราไม่เราไม่กล้าเป็นแกนนำหรอกเราขอเป็นแค่ตัวแทนแนวร่วมมีสามท่านก็เป็นโจทก์ฟ้องหนึ่ง
ครับ ตัวแทน <laughs> ครับ
สอง สามตามลำดับ
ครับ
ส่วนจำเลยเนี่ยแน่นอนจำเลยที่หนึ่งฐานะนิติบุคคลก็กระทรวงกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
จำเลยที่สองนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในช่วงเกิดเหตุ
ครับ
จนถึงปัจจุบัน จำเลยที่สามก็เป็นนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศคือเป็นปลัดในช่วงเกิดเหตุแต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะฮะ จำเลยที่สามไปแล้วใช่ไหมจำเลยที่สี่ก็คือนายภาสกรศิริยพันธ์อธิบดีกรมเอเชียตะวันออก
ครับ
จำเลยที่ห้านายธานีทองภักดีอธิบดีกรมสารสนเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
และจำเลยที่หกก็คือนาย ทัชยุทธ
ครับทัศยุทธ
ภักดี
ครับ
รองอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายโอ้ยหน่วยงานเกี่ยวข้องหมดเลย
ครับ
เป็นจำเลยหนึ่งถึงหกตามลำดับได้กระทำได้ร่วมกันกระทำความผิดโดยแบ่งหน้าที่การทำโดยเผยแพร่ข้อมูลที่เรียกชื่อว่า
ครับ
ข้อมูลที่ประชาชนไทยควรทราบเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารและการเจรจาเขตแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ข้อมูลนะ ที่ตั้งชื่อเนี่ยข้อมูลที่อยู่ในอยู่ในชุดข้อมูลที่เรียกชื่อนี้นะ
ครับ
เอาใหม่นะให้ชัดเจนข้อมูลที่ประชาชนควรทราบเกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร และ การเจรจาเขตแดนไทยกัมพูชา
ซึ่งซึ่งในเรื่องนี้อาจารย์หม่อมเคยมานำเสนอพี่น้องประชาชนแล้วก็นักวิชาการจำนวนมากก็เคยตั้งข้อสังเกตกับเอกสารชุดนี้แล้วว่าเอกสารชุดนี้มีความแปลกคือไม่บอกว่าออกมาจากหน่วยงานไหนเขียนเพียงเพียงว่ากระทรวงการต่างประเทศ
ใช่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 นะฮะเคยเคยเคยแสดงผ่านรายการหลายทีแล้วโดยอาจารย์หม่อมลงท้ายชื่อข้อมูลกระทรวงการต่างประเทศอ่าอะไรธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ไม่ ครับ โดยไม่บอกแม้แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบว่าใครเป็นคนออกครับ
ครับ อันเป็นการดำเนินการของฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมีการบรรยายข้อเท็จจริงที่จะเป็นการเสนอบันทึกการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา วงเล็บ เจ บี ซี จำนวนสามฉบับต่อรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อว่าทำไมต้องการการเห็นชอบโดยอิงรัฐธรรมนูญนะแต่นี่ไปในข้อเท็จจริงก่อนมีข้อความว่าเอาละข้อความที่เป็นเท็จอะนะ
ครับ ครับครับ ก็คือมีการอ้างเกี่ยวกับการบันทึกของคณะกรรมการ เจ บี ซี เกี่ยวกับเรื่องเขตแดนครับครับ
อ่า นะครับ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กระทรวงการต่างประเทศมีหนังสือแจ้งให้กัมพูชาทราบถึงการมีผลใช้บังคับของบันทึกการประชุมทั้งสามฉบับเนื่องจากการดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายภายในประเทศเสร็จสิ้นแล้วไอ้คำว่าเสร็จสิ้นแล้วนี่แหละ
อ่านี่แหละเป็นประเด็นละครับ
นี่แหละเดี๋ยวจะบอกต่อ
ครับ
จำไว้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขยายความต่อฝ่ายกัมพูชามีหนังสือตอบกลับเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่วัน
ครับ
แจ้งไปวันที่หนึ่งตอบวันวันที่ห้าพฤษภา
ครับ
รับทราบการแจ้งของไทยและแจ้งว่าสำหรับกัมพูชาบันทึกการประชุมทั้งสามฉบับดังกล่าวมีผลใช้บังคับตั้งแต่สิ้นสุดการประชุมเมื่อวันที่ เจ็ดแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามเอกสารข้อมูลที่ประชาชนไทยควรทราบเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารและการเจรจาเขตแดนไทยที่มีการจ่ายแจกกับประชาชนทั่วไปแปลว่าข้อมูลนี้นอกจากจะ ให้พี่น้องประชาชนรับทราบแล้วยัง ไปต่อถึงกัมพูชา
เขาบอกกัมพูชา
แล้วกัมพูชาก็ตอบรับอย่างเป็นทางการมา
แล้วก็บอกด้วยว่า ผลของการประชุมทั้งสามฉบับเนี่ยกัมพูชามีผลตั้งแต่วันประชุมแล้วง่ายๆครับ
อ่าอ่านะ
ครับเราเพิ่งมาบอกว่า
ฉะนั้น
หนึ่งพฤษภาแต่บอกว่าเมษาเขามีผลแล้วครับ
ฉะนั้นไอ้คำว่า เนื่องจากดำเนินการตามประมวลกฎหมายภายในประเทศไทยเสร็จสิ้นแล้วแปลว่าผ่านรัฐสภาเรียบร้อยตามรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
เมื่อผ่านแล้วก็เป็นข้อตกลงที่กัมพูชาพอได้รับแจ้งก็ถือว่าปฏิบัติ
เพราะมันมี
มีผลใช้บังคับ
มีผลเป็นสนธิสัญญาเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศครับครับ
นะฮะก็ไปมุมนั้น
ครับ
นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในในในยะสำคัญมาครับต่อมาวันที่
ซึ่งซึ่งปรากฏ อันนี้ปรากฏในเอกสารใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ปรากฏในชุดในข้อมูลนะเป็นข้อมูลนะครับ
ทุนเอกสารครับครับครับ
ต่อมาวันที่เก้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจำเลยทั้งหกคือที่ฟ้อง
ครับ
ได้เผยแพร่เนื้อหาและรูปแบบเดียวกันในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อเผยแพร่ให้คนไทยและต่างชาติได้รับทราบทั่วโลกแต่เนื้อ